ไปดูการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งเพื่อเพิ่มรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตกันค่ะ ท่านผู้ชมคะผึ้งและแมลงช่วยผสมเกสรเป็นสิ่งมีชีวิตที่ก่อให้เกิดความสมบูรณ์แห่งห่วงโซ่อาหารไม่เพียงนำไปสู่การสร้างอาหารปลอดภัยแต่ยังก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะผึ้งซึ่งเป็นแมลงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งวันนี้จะพาไปดูความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่เลี้ยงผึ้งอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนที่กรมส่งเสริมการเกษตรเข้าไปส่งเสริมสนับสนุน ประเทศไทยได้ส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์แมลงช่วยผสมเกสรตามธรรมชาติและส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งเพื่อช่วยผสมเกสรในพืชผลทางการเกษตรซึ่งที่ผ่านมาพบว่าการอนุรักษ์ผึ้งช่วยในการผสมเกสรพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยหลายชนิดสามารถเพิ่มผลผลิตของไม้ผลพืชไร่และพืชผักต่างๆได้อีกด้วยแมลงที่ช่วยผสมเกสรในภาคการเกษตรของประเทศไทยได้แก่ผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงผึ้งมิ้มผึ้งหลวงและชันโรง ลำไยเป็นไม้ผลเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกลำไย 1.58 ล้านไร่พื้นที่ปลูกลำไยมากที่สุดคือพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือ ลำไยเป็นพืชผสมข้ามเนื่องจากมีดอกเพศผู้และเพศเมียแยกกันคนละดอกดังนั้นจึงต้องมีแมลงมาช่วยผสมเกสรจึงจะสามารถติดผลผลิตได้ดี กรมส่งเสริมการเกษตรมีแนวทางที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลำไยทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพโดยส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ผึ้งช่วยผสมเกสรซึ่งจะช่วยทำให้เปอร์เซ็นต์ของการติดผลของลำไยมีมากขึ้นทั้งลำไยต้นแก่และต้นอ่อนและจากการศึกษาวิจัยพบว่าผึ้งพันธุ์สามารถเพิ่มปริมาณผลผลิตได้ 78.78% จุดเด่นของการใช้ผึ้งช่วยผสมเกสรจะช่วยให้เกษตรกรมีความระมัดระวังในการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายส่งผลให้เกิดการลดใช้สารเคมีและหันมาใช้สารชีวภาพต่างๆเข้ามาช่วยในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งเสริมเกษตรกรเลี้ยงผึ้งในระบบเกษตรแปลงใหญ่จำนวน 95 แปลงแบ่งเป็นแปลงใหญ่ผึ้งพันธุ์จำนวน 9 แปลงแปลงใหญ่ผึ้งโพรงจำนวน 75 แปลงและแปลงใหญ่ผึ้งชันโรงจำนวน 11 แปลง สำหรับในจังหวัดลำพูนมีแปลงใหญ่ผึ้งพันธุ์1แห่งคือแปลงใหญ่เลี้ยงผึ้งอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนมีสมาชิก 35 ราย GAP 6 รายซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตรในการเลี้ยงผึ้งและใช้ผึ้งในการผสมเกสรลำไยจากสมาชิกเพียงไม่กี่รายเติบโตอย่างเข้มแข็งภายใต้การส่งเสริมและสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตรอย่างเต็มกำลัง
พวกเราทำแปลงใหญ่ส่งน้ำผึ้งให้บริษัท แต่ราคาน้ำผึ้งตกต่ำทางกรมส่งเสริมการเกษตรก็เลยเข้ามาช่วยเหลือให้พวกเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากราคาท้องตลาด 80 บาท 90 บาท พวกเราสามารถขายได้ 200 บาทได้
ความสำเร็จของวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่เลี้ยงผึ้งอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สามารถสร้างงาน สร้างเงิน สร้างรายได้ จากการเลี้ยงผึ้งเป็นอย่างดี ได้ผลผลิตน้ำผึ้งดอกลำไย ซึ่งเป็นน้ำผึ้งที่มีเอกลักษณ์ของประเทศไทย นอกจากนั้นผึ้งยังช่วยในการผสมเกสรดอกลำไยทำให้สวนลำไยมีผลผลิตที่สูงขึ้น นับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรชาวสวนลำไยค่ะ